สวัสดีค่ะ สำเร็จที่ใจนะคะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่บีบคั้นหัวใจคนจำนวนมาก นั่นก็คือ ปัญหาหนี้สินค่ะ คุณกำลังรู้สึกว่าหนี้ท่วมหัว จนแทบจะหายใจไม่ออกใช่ไหมคะ ทำงานเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ หนี้เก่าไม่หมด หนี้ใหม่มาอีกแล้ว จนรู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจที่จะไปต่อใช่ไหมคะ ปัญหาหนี้สินเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลข หรือจำนวนเงินที่เราต้องจ่ายเท่านั้นนะคะ แต่เป็นปัญหาที่กัดกินชีวิตของเราไปหมดเลยค่ะ ลองคิดดูสิคะ ความเครียด ทุกเช้าที่เราตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่แวบเข้ามาในหัวคือตัวเลขหนี้สินใช่ไหมคะ มันคือความกังวลที่เกาะกินใจเราอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะทำอะไร กำลังทำงาน กำลังพักผ่อน หรือแม้กระทั่งนอนหลับ ก็ยังคงมีความรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีอะไรมากดทับจิตใจอยู่ตลอดเวลา ความเครียดสะสมนี้ส่งผลให้เรานอนไม่หลับ กินไม่ได้ บางคนถึงขั้นป่วยเป็นโรคทางกาย หรือโรคซึมเศร้าเลยก็มี ความสัมพันธ์ที่แย่ลง ปัญหาหนี้สินมักจะลามไปถึงความสัมพันธ์กับคนใกล้ตัวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิต ลูก หรือพ่อแม่ เพราะความเครียดทำให้เราอารมณ์เสียง่าย ทะเลาะกันบ่อยขึ้น ความไว้ใจที่มีต่อกันก็ลดลง กลายเป็นความระแวง ความหงุดหงิดที่ต้องเผชิญหน้ากันอยู่ทุกวัน ขาดโอกาสในชีวิต พอมีหนี้เราก็ไม่กล้าที่จะคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆ ไม่กล้าลงทุน ไม่กล้าแม้กระทั่งลาออกจากงานที่ไม่ชอบ เพื่อไปหาโอกาสที่ดีกว่า เพราะกลัวว่าจะไม่มีเงินผ่อนหนี้ ทำให้ชีวิตเราติดอยู่ในวงจรเดิมๆ ไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ ความรู้สึกผิดและละอายใจ บางคนรู้สึกผิดกับตัวเองที่ทำให้ชีวิตมาถึงจุดนี้ บางคนรู้สึกละอายใจที่ต้องเป็นหนี้ ทำให้ไม่อยากพบปะผู้คน เก็บตัว แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าพอ วงจรที่ไม่รู้จักสิ้นสุด ที่น่ากลัวที่สุดคือการที่เราไม่รู้จะเริ่มต้นแก้ปัญหาจากตรงไหนดี สุดท้ายก็ต้องไปกู้เพิ่ม เพื่อโปะหนี้เก่า วนเวียนอยู่ในวังวนแห่งหนี้สินที่ไม่รู้จักสิ้นสุด เหมือนติดอยู่ในเขาวงกตที่หาทางออกไม่เจอ จริงๆ แล้วปัญหาหนี้สินเป็นหนึ่งในปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่มนุษย์ทุกคนเคยเผชิญหน้าในชีวิตมาตลอดทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ พระพุทธเจ้าเองก็ทรงทราบถึงความทุกข์ที่เกิดจากหนี้สินเป็นอย่างดี และพระองค์ก็ได้ทรงสอนแนวทางในการจัดการกับปัญหาหนี้สินไว้อย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองเท่านั้นนะคะ แต่รวมถึงการจัดการกับใจของเราด้วยค่ะ วันนี้สำเร็จที่ใจจะพาคุณไปเรียนรู้จากพระพุทธเจ้า ว่าพระองค์ทรงสอนอะไรเกี่ยวกับหนี้สินบ้าง เพื่อให้คุณได้ปลดหนี้จากรากฐานของปัญหาจริงๆค่ะ เพื่อให้เราเข้าใจถึงปัญญาของพระพุทธเจ้าในเรื่องหนี้สินนะคะสำเร็จที่ใจมีเรื่องราวจากพระไตรปิฎก พระสุตตันตปิฎก อังคุตตรนิกาย จตุกะนิบาต มาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอนาถบิณฑกะเศรษฐี ผู้มีศรัทธาแรงกล้า และถวายทานแด่พระพุทธเจ้าและพระสงฆ์เป็นนิจ เศรษฐีผู้นี้เนี่ยท่านเป็นมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยมาก เป็นอุปถากสำคัญของพระพุทธเจ้า ท่านสร้างวัดเชตวันมหาวิหารถวายซึ่งเป็นที่ประทับจำพรรษาที่สำคัญของพระพุทธเจ้าเลยค่ะ แต่เศรษฐีผู้นี้ก็เหมือนมนุษย์ปุถุชนทั่วไปนะคะ ถึงแม้จะร่ำรวยมาก แต่ก็เคยประสบกับปัญหาทางการเงินครั้งใหญ่ เรื่องมันมีอยู่ว่า มีอยู่ช่วงหนึ่ง กิจการค้าขายของอนาถบิณฑกะเศรษฐีเกิดประสบปัญหาอย่างหนัก ท่านต้องสูญเสียทรัพย์สินไปจำนวนมหาศาล และมีหนี้สินเกิดขึ้นมากมายจากความเสียหายในการค้าขายครั้งนั้น จากมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวย ท่านต้องกลายเป็นผู้ที่มีหนี้สิน แม้จะไม่ถึงขั้นล้มละลายทั้งหมด แต่ก็ถือเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ในชีวิตท่านเลยค่ะ แน่นอนว่าเมื่อต้องเผชิญกับหนี้สินก้อนโตขนาดนี้ อนาถบิณฑกะเศรษฐีย่อมรู้สึกทุกข์ใจ กังวลใจ และแบกรับภาระที่หนักอึงอยู่ในใจ ท่านพยายามจัดการกับหนี้สินต่างๆ ด้วยปัญญาความสามารถของท่านเอง แต่ความทุกข์ทางใจก็ยังคงมีอยู่ ในขณะที่ท่านกำลังเผชิญกับความทุกข์เรื่องหนี้สินอยู่นั้น วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าได้เสด็จไปเยี่ยมอนาถบิณฑกะเศรษฐีที่บ้านของท่าน เมื่อเห็นเศรษฐีมีสีหน้าหมองคล้ำ และมีความทุกข์ พระพุทธเจ้าก็ทรงทราบด้วยพุทธญาณว่าเศรษฐีมีความกังวลเรื่องอะไรอยู่
พระพุทธเจ้าจึงทรงเมตตาตรัสสอนอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้คนเรามีความสุขและปราศจากทุกข์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการจัดการชีวิตและการเงิน พระองค์ไม่ได้ตรัสถึงวิธีการหาเงินโดยตรง หรือวิธีใช้หนี้แบบเฉพาะเจาะจงนะคะ แต่พระองค์ตรัสสอนถึงรากฐานของความสุขที่แท้จริง และการจัดการชีวิตที่จะนำไปสู่การพ้นจากความทุกข์ รวมถึงปัญหาหนี้สินด้วยค่ะ พระองค์ทรงตรัสสอนว่า สิ่งที่นำมาซึ่งความสุขในปัจจุบันและอนาคตสำหรับคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนนั้นมี 4 ประการ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เราอยู่ได้อย่างเป็นสุข ไม่เป็นหนี้ หรือสามารถปลดหนี้ได้อย่างยั่งยืนค่ะ หลักธรรม 4 ประการนี้เรียกว่า ทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ค่ะ ซึ่งก็คือประโยชน์ในปัจจุบันที่เราจับต้องได้นั่นเองนะคะ เรื่องราวของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีกับพระพุทธเจ้านี้ สอนให้เราเห็นว่าแม้แต่คนรวยที่สุดก็ยังเคยมีปัญหาเรื่องหนี้สินได้เลยค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญคือ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ท่านไปหาเงินมาใช้หนี้ตรงๆนะคะ แต่สอนรากฐานของการใช้ชีวิตที่ดี ที่จะทำให้ไม่เป็นหนี้ หรือถ้าเป็นหนี้ก็สามารถปลดหนี้ได้อย่างยั่งยืน ซึ่งก็คือทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ 4 ประการนั่นเองค่ะ มาดูกันทีละข้อแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ 1. อุฏฐานสัมปทา ถึงพร้อมด้วยความหมั่นเพียรหรือขยันหาเงินนั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ ข้อแรกคือความขยันในการประกอบอาชีพ ในการทำงาน ในการทำมาหากินให้สุจริต ไม่ใช่แค่ทำงานไปวันๆนะคะ แต่ต้องมีความกระตือรือร้น มีความเพียรพยายาม คิดหาวิธีพัฒนาตัวเอง พัฒนาอาชีพ สร้างรายได้ให้งอกเงยอยู่เสมอ เหมือนชาวนาที่ต้องขยันหว่านพืช พรวนดิน ดูแลต้นกล้าอย่างดี ถึงจะได้ผลผลิตที่ดีนะคะ ถ้าเราไม่ขยันทำงาน ไม่ขยันหาเงิน ไม่มีรายได้เข้ามา แล้วเราจะเอาอะไรไปใช้หนี้ล่ะคะ หรือเราจะเอาอะไรไปใช้ชีวิตล่ะคะ ดังนั้นจุดเริ่มต้นของการปลดหนี้หรือไม่เป็นหนี้เลย ก็คือการมีความขยันขันแข็งนี่ล่ะค่ะ 2. อารักขสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการรักษาทรัพย์ หรือขยันเก็บเงินค่ะ ข้อนี้สำคัญไม่แพ้ข้อแรกเลยนะคะ คือขยันเก็บ ไม่ใช่แค่ขยันหาอย่างเดียวนะคะ หามาเท่าไหร่ ถ้าไม่รู้จักเก็บรักษาไว้ให้ดี หรือปล่อยให้มันรั่วไหลไปกับสิ่งที่ไม่จำเป็น มันก็ไม่วันเหลือค่ะ การรักษาทรัพย์ก็คือการรู้จักเก็บออม ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่เอาเงินไปเสี่ยงกับสิ่งที่ไม่จำเป็น และปกป้องทรัพย์สินที่มีอยู่ให้ปลอดภัย ไม่ให้ถูกขโมย หรือถูกฉ้อโกงค่ะ บางคนหาเงินเก่งมากค่ะ มีรายได้เยอะ แต่ก็ใช้จ่ายเก่ง ใช้จ่ายเกินตัว สุดท้ายก็ไม่มีเงินเก็บ ต้องเป็นหนี้อยู่ดี ดังนั้นการมีวินัยในการออม การรักษาทรัพย์ที่มีอยู่ให้ดีที่สุด เป็นสิ่งสำคัญมากในการสร้างความมั่นคงทางการเงิน และเป็นเส้นทางสู่การปลดหนี้ค่ะ 3. กัลยาณมิตรตา มีมิตรดี คบเพื่อนดีนั่นเองค่ะ ข้อนี้หลายคนอาจจะงงว่าเกี่ยวอะไรกับเรื่องหนี้สินใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วสำคัญมากเลยค่ะ กัลยาณมิตรคือ มิตรที่ดี เพื่อนที่ดี คนที่เราคบหาที่เขาชักนำเราไปในทางที่ดี มีความคิดดี มีวินัยทางการเงิน หรือถ้าเรามีปัญหาเรื่องหนี้ เขาก็พร้อมจะให้คำปรึกษา ให้กำลังใจ ไม่ชักนำเราไปในทางเสื่อมเสีย เช่น ชวนไปเล่นการพนัน ชวนไปใช้จ่ายเกินตัว หรือไปสร้างหนี้เพิ่มค่ะ
ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราไปคบเพื่อนที่ไม่ดี ชวนกันใช้จ่ายเกินตัว ชวนกันก่อหนี้ หรือชวนไปทำในสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ มิตรแบบนั้นล่ะค่ะ ที่จะเป็นตัวฉุดรั้งให้เราจมดิ่งลงไปในวังวนของหนี้สิน ดังนั้นการเลือกคบคนดี มีกัลยาณมิตร จะช่วยให้เรามีพลังใจ มีแนวคิดที่ดี และมีคนคอยเตือนสติให้เราก้าวข้ามปัญหาไปได้ค่ะ 4. สมชีวิตา ใช้ชีวิตให้พอดี หรือใช้เงินให้เหมาะสม ข้อสุดท้ายนี้คือการใช้ชีวิตให้สมดุลหรือพอประมาณค่ะ คือการรู้จักใช้จ่ายให้เหมาะสมกับฐานะและรายรับของเรา ไม่ใช้จ่ายเกินตัว ไม่เป็นหนี้เป็นสิน เพราะอยากตามเพื่อน อยากมีเหมือนคนอื่น หรือเพราะอยากอวดคนอื่น แต่ให้ใช้จ่ายตามความจำเป็นและความเหมาะสมจริงๆ พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราอดอยากหรือห้ามใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ แต่สอนให้เรามีความพอดี มีสติในการใช้เงิน รู้จักประมาณตน ไม่ว่าจะหาได้มากแค่ไหน ถ้าใช้จ่ายเกินตัว สุดท้ายก็ไม่พออยู่ดี แต่ถ้าเรารู้จักใช้จ่ายอย่างมีสติ รู้จักประมาณตน หาได้เท่าไหร่ ใช้เท่าที่จำเป็น ที่เหลือก็เก็บออมไว้ อนาคตทางการเงินของเราก็จะมั่นคง ห่างไกลจากหนี้สินได้แน่นอนค่ะ จะเห็นว่าทั้ง 4 ข้อนี้เป็นรากฐานสำคัญของการบริหารชีวิตและการเงินให้ดีเลยนะคะ ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องหนี้สิน แต่เป็นการสร้างวิถีชีวิตที่จะทำให้เราไม่เป็นหนี้ หรือสามารถปลดหนี้ได้อย่างยั่งยืน และมีความสุขในระยะยาวค่ะ
เมื่อเราเข้าใจหลักการ 4 ข้อนี้แล้ว เราจะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเริ่มต้นปลดหนี้ และสร้างชีวิตใหม่ที่มั่นคงได้อย่างไรบ้างคะสำเร็จที่ใจมีขั้นตอนง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มทำได้ทันทีค่ะ 1. เริ่มต้นด้วยใจที่ยอมรับและมีสติ ก่อนอื่นเลยค่ะ ต้องยอมรับความจริงว่าเรากำลังมีหนี้ และใจเรากำลังเป็นทุกข์จากการเป็นหนี้ อย่าหลีกเลี่ยง อย่าจมอยู่กับความรู้สึกผิดหรือละอายใจ ให้เราบอกตัวเองว่า ฉันจะแก้ไข แล้วตั้งสติ หายใจเข้าลึกๆ ออกช้าๆ เพื่อให้ใจสงบลงก่อน แล้วค่อยเริ่มคิดหาวิธีแก้ปัญหาค่ะ 2. ทำบัญชีรายรับรายจ่ายแบบง่ายๆที่สุด ข้อนี้สำคัญมากค่ะ เราต้องรู้ว่าเงินเข้าเท่าไหร่ ออกเท่าไหร่ และออกไปกับอะไรบ้าง ไม่ต้องซับซ้อนนะคะ อาจจะแค่จดในสมุด โน้ตในมือถือ หรือใช้แอปพลิเคชันง่ายๆ ที่ช่วยจดได้ ขอแค่คุณรู้ภาพรวมค่ะ เมื่อคุณเห็นตัวเลขชัดเจน คุณจะเริ่มเห็นช่องทางที่เงินรั่วไหล และวางแผนการใช้จ่ายได้ดีขึ้น นี่คือการนำหลักอุฏฐานสัมปทา คือขยันหา และอารักขสัมปทา คือขยันเก็บ มาใช้ในเชิงปฏิบัติค่ะ 3. จัดลำดับความสำคัญของหนี้และชีวิต เมื่อรู้รายรับรายจ่ายแล้ว ให้จัดลำดับความสำคัญของหนี้สินก่อนเลยค่ะ หนี้ก้อนไหนดอกเบี้ยสูง หนี้ก้อนไหนต้องรีบจ่ายก่อน การวางแผนการจ่ายหนี้อย่างเป็นระบบ จะช่วยให้คุณเห็นทางออกและลดความเครียดได้ นอกจากนี้ให้แบ่งเงินสำหรับการใช้ชีวิตให้พอดีด้วยนะคะ ไม่ใช่จ่ายแต่หนี้จนอดอยากไปหมด เพราะถ้าอดมากๆ คุณจะหมดกำลังใจได้ค่ะ นี่คือการนำหลักสัมมัลลิชีวิตา คือใช้ชีวิตพอดีมาปรับใช้นะคะ 4. ปฏิเสธให้เป็นและเลือกเพื่อนที่ดี กล้าที่จะปฏิเสธคำชวนที่อาจจะทำให้เกิดหนี้เพิ่ม หรือทำให้ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เช่น การชวนไปเที่ยวที่แพงๆ การชวนซื้อของไม่จำเป็น หรือการชวนเล่นการพนัน และเลือกคบหาคนที่มีแนวคิดที่ดีในการใช้ชีวิตและเรื่องเงินทอง คนที่ให้กำลังใจและให้คำปรึกษาที่ดีได้ นี่คือการนำหลักกัลยาณมิตรตา คือมีมิตรดีมาใช้อย่างเห็นผลค่ะ 5. ให้รางวัลใจตัวเองบ้าง แต่ต้องพอดี แม้จะอยู่ในช่วงที่ต้องปลดหนี้ แต่การกดดันตัวเองมากเกินไปก็อาจจะท้อได้นะคะ ดังนั้น การให้รางวัลใจตัวเองเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะ หรือไม่ต้องใช้เงินเลย เช่น การพักผ่อน การได้อยู่กับธรรมชาติ การได้ทำสิ่งที่ชอบที่ไม่เสียเงิน จะช่วยเติมพลังให้คุณมีแรงสู้ต่อได้ นี่คือการประยุกต์ใช้หลักสัมมลิชีวิตา คือพอดี อีกมุมหนึ่งค่ะ 6. ฝึกใจให้เข้มแข็งด้วยสติและธรรมะ สุดท้ายนี้ และสำคัญที่สุดคือ การฝึกใจของเราให้เข้มแข็งค่ะ เมื่อใจเรามีสติ ใจเราสงบ ใจเราเข้มแข็ง เราก็จะมองเห็นปัญหาเป็นเพียงบทเรียน และมองเห็นทางออกอยู่เสมอ จำไว้นะคะว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราปลดหนี้ด้วยปาฏิหาริย์ แต่สอนให้เราปลดหนี้ด้วยการลงมือทำอย่างมีสติและปัญญา และที่สำคัญคือมีใจที่เข้มแข็งและสงบค่ะ การเป็นหนี้อาจไม่ใช่ความผิดของเราเสมอไป แต่อย่างน้อยเราก็มีโอกาสที่จะเลือก จัดการกับมันให้ดีที่สุด และเดินออกจากวังวนแห่งความทุกข์นี้ให้ได้นะคะ พระพุทธเจ้าไม่ได้เพียงแค่สอนวิธีบริหารเงินทอง แต่ทรงสอนวิชาชีวิตที่ลึกซึ้งกว่านั้น นั่นคือการบริหารใจของเราเองค่ะ เมื่อใจเรามีสติ ใจเราสงบ ใจเราเข้มแข็ง เราก็จะมองเห็นปัญหาเป็นเพียงบทเรียน และมองเห็นทางออกอยู่เสมอ จำไว้นะคะว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การมีเงินทองมากมายไร้ขีดจำกัด แต่คือการมีชีวิตที่ปราศจากความกังวลใจ และมีใจที่เบาสบาย แม้จะยังต้องเผชิญกับหนี้สินอยู่บ้าง แต่ถ้าใจเราพร้อมที่จะสู้ มีปัญญาที่จะจัดการ ทุกปัญหาจะกลายเป็นเรื่องที่เบาลง และเราจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอให้ทุกคนมีใจที่เข้มแข็ง และสามารถปลดเปลื้องภาระหนี้สินออกจากชีวิตได้อย่างที่ตั้งใจนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ และช่วยให้คุณมีกำลังใจ หรือแนวทางในการจัดการหนี้สินของคุณได้บ้าง สำเร็จที่ใจก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปแนวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คลิปนี้ให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักที่กำลังมีปัญหาเรื่องหนี้สินได้ดูนะคะ และที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe ช่องสำเร็จที่ใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะมาช่วยให้คุณเข้าใจชีวิต และแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีความสุขค่ะ แล้วถ้าคุณเคยมีประสบการณ์ในการปลดหนี้ หรือนำธรรมะมาแก้ปัญหาหนี้สินได้สำเร็จ ลองมาแบ่งปันประสบการณ์ในคอมเมนต์ล่างๆนี้ได้เลยนะคะ ประสบการณ์ของคุณอาจเป็นแสงสว่างให้กับใครอีกหลายคนที่กำลังเผชิญปัญหาเดียวกันอยู่ก็ได้ค่ะ สำเร็จที่ใจ เปลี่ยนใจ เปลี่ยนชีวิต